อิสราเอลช่วยเหลือภรรยาแรงงานที่เสียชีวิตเดือนละ สี่หมื่น จนกว่าแต่งงานใหม่ กระทรวงแรงงานเผยเงินเยียวยากองทุนจากอิสราเอลดูแลภรรยาแรงงานที่เสียชีวิตเดือนละ สี่หมื่น บาทจนกว่าจะมีสามีใหม่ กรณีกระทรวงการต่างประเทศแจ้งว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทอาวีฟได้ประสานว่าสถาบันนิติเวชของอิสราเอลอนุญาตให้นำร่างพี่น้องแรงงานไทยที่เสียชีวิตจำนวน แปด รายออกจากสถาบันซึ่งสถานทูตจะส่งร่างพี่น้องแรงงานไทยชุดแรกดังกล่าวกลับประเทศไทยซึ่งมีกำหนดการเดินทางออกจากอิสราเอลในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมและจะเดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเช้าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ล่าสุดที่อาคารคลังสินค้าระหว่างประเทศท่าอากาศยานสุวรรณภูมิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศพร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานและทูตอิสราเอลร่วมกันวางพวงหรีดและดอกไม้บนโลงศพทั้งแปดโลงและยืนสงบนิ่งไว้อาลัยหนึ่งนาทีจากนั้นได้เคลื่อนย้ายโลงบรรจุศพขึ้นรถเพื่อนำกลับสู่ภูมิลำเนาในส่วนของปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวว่าเมื่อศพมาถึงจะทำพิธีกรรมทางศาสนาและทำพิธีวางพวงหรีดโดยกระทรวงแรงงานจะส่งเจ้าหน้าที่ไปมอบเงินให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนทำงานในต่างประเทศจำนวน สี่หมื่น บาทพร้อมค่าทำศพอีก สี่หมื่น บาทพร้อมกันนี้จะประสานงานไปยังรัฐบาลอิสราเอลในเรื่องเงินช่วยเหลือกองทุนจากอิสราเอลกรณีเสียชีวิตอีกเดือนละ สี่หมื่น บาทให้ภรรยาจนกว่าจะมีสามีใหม่หรือแต่งงานใหม่ส่วนลูกจะได้ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจนกว่าจะมีอายุครบ สิบแปด ปี